สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาขอเล่าประวัติของ Mary Queen of Scots ค่ะ เนื่องด้วยจากที่เราอยู่สกอตแลนด์มาทั้งหมด 4 ปีนะคะ เราก็ได้ยินชื่อของ Mary Queen of Scots แบบแทบจะตลอดเวลาเลยนะคะ ขอมาแนวในการเมาส์มอยละกันนะคะ เรื่องความถูกผิดยังไง ถ้าสมมติว่าใครที่มีข้อคิดเห็นหรือว่าข้อเสนอแนะเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราอ่ะอาจจะมีความแบบมึนงงในการเล่าให้ฟังบ้างนะคะ ผิดถูกยังไงก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ก่อนเลยอย่างแรกนะคะ ถ้าเราพูดถึง Mary Queen of Scots นะคะ เราก็จะรู้เลยว่าเธอเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารมากชีวิตของเธอต่อให้เธอเกิดมาเป็นเจ้าหญิงน้อยๆนะคะ แต่ว่าเธอก็ต้องมีการตกระกำลำบากมาเลยทั้งชีวิตของเธอนะคะ แม้ว่าเธอจะอยู่ในราชวัง มีชีวิตที่หรูหราฟู่ฟ้านะคะ แต่ว่าเธอมีความสุขจริง ๆ หรือ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ แมรี่นะคะเกิดในหน้าหนาวในเดือนธันวาคมของปี 1542 นะคะ และช่วงนั้นนะคะมันก็เกิดการขัดแย้งทางศาสนาเกิดขึ้น ซึ่งเป็นการขัดแย้งระหว่าง